ตามธรรมชาติพี่น้องเอ้ยนี่ สบายดีพี่น้องสบายดี มาหาใส่หมองเขาหน่อย อยู่แคมดงแคมป่าคือเก้าพี่น้องไอ้สายทีมงานเขา สายลุยก็ว่าสายลุยนี่ เรียบร้อยน้องกันมันสิได้หลายไปได้ กำลังกูใส่หมองปลาเครื่องน้อย กำลังกู้กำลังกู้พี่น้องเอ้ย ตอนรอบทำบิดลองทำบิดลองทำบิด มันมีคือสิมีหลายร่องหรอกต่อไป หากินอยู่กับธรรมชาติเอ้ยทีมงานเรา ทีมงานสายลุยนำโดยเซฟโบ ที่มาจากหัวภูนากาย จากแม่น้ำใหญ่เพิ่นมาสู่แม่น้ำมันอเมซอน จากแม่น้ำเทินเพิ่นมาหาอยู่แม่น้ำอเมซอนไปพี่น้องนี่ แม่น้ำนี่ก็ยาวประมาณ เจ็ดพัน เมตร เจ็ดพัน ตาเมตรบ่แม่นเจ็ดพันเมตร เจ็ดพัน กิโลตาเมตร โอ้มีแต่ปลาเข่งพี่น้องเอ้ย เน้นๆ
โอ้หลายหลายหลาย
อายก เอฟ ซี น้องมึงอ๋อแต่สับลาบจะพี่น้องเห็นจะมันเห็นจะมันนี่ มันเห็นแต่คนคนกระดำแต่ได้มันไม่เห็นคน <laughs> เออคักคักพี่น้อง โอเคโอเคเอามาเดี๋ยวถ้าลุ้นต่อรอบต่อไปอีกยังมีหลายร่องอยู่พี่น้อง คักคักมีหลาย อี พี ออกมาเรื่อยๆเลยนี่ ถือว่าพลาดแล้วรอบนี้ เบอร์สิบเก้าอีกป่ะเตอ
พูดเมียมัดเมียมัด
เด็กแมงกะปู